สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองค่ะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์สองตาละคังนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรนะคะ ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลมนะคะ จากนั้นพับครึ่งริบบิ้นค่ะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ จากนั้นเพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้ฐานสี่ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานแปดกันนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้ เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ เส้นด้านล่างขวามือพับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ เราจะได้ฐานแปดลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นทับกันลักษณะนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นอยู่สี่เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะวางริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนตรงนี้ค่ะลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เราจะให้ด้านบนเหลือแค่สามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้เพื่อนๆวางริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ ลงมานะคะ แบบนี้ จับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ยกขึ้นมาใช้มือซ้ายนะคะ มือซ้ายเราจับนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสามเส้นตรงนี้ไว้แบบนี้ค่ะ ด้านล่างก็ประคองไว้นะคะ แบบนี้จับให้ถนัดมือนะคะ ปัดสามเส้นตรงนี้ไว้ ด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดันริบบิ้นตรงนี้ออกมาให้กว้างๆนิดนึงค่ะ ระวังริบบิ้นตรงนี้จะเด้งด้วยนะคะ ดันออกมาลักษณะนี้ค่ะ เราจะเอาสามเส้นตรงนี้นะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สามนะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นนี้ สอดเข้าไปที่ห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าไปห่วงที่สองค่ะ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็สอดเข้าไปตรงนี้เลย ตรงห่วงที่สามนะคะ ตรงนี้ สอดลักษณะนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เพื่อนๆก็ปล่อยมือนะคะ เขาจะยุ่งๆแบบนี้เลย เพื่อนๆก็ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้จะยังไม่แน่นค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งแปดเส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆก็ดูมุม อย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับขึ้นมา รับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ จับให้ถนัดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับขึ้นมา นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ก็จับขึ้นมานับไปหนึ่ง สอง สามนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นด้านบนจะเหลือสามเส้นลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่สอง สอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สองนะคะ เส้นที่สามนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ ตรงนี้ เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ตรงนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้จะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ มือซ้ายช่วยประคองแล้วก็ไล่ดึงค่ะ ให้เพื่อนไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดไปตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะไปเร็วนะคะ เพื่อนๆไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เพื่อนๆก็สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ช่องที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราดึงกระชับแล้ว เราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำเกสร ทำกลีบด้านในเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะจับให้ถนัดมือนะคะ จับลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆจะทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย ให้เพื่อนๆนับจากตัวเส้นของเขาเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่องตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นับมาสามช่องนะคะ แล้วสอดตรงนี้ค่ะ ช่องที่สามตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงรวมไว้นะคะ ยังไม่ดึงแน่นนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สองก็ถัดจากเส้นที่หนึ่งเลย เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้อ้อมไปด้านหลังลักษณะนี้ บิดปลายริบบิ้นกลับมาลักษณะนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้จนครบทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นที่สองแล้วก็สอดตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ดึงรวมไว้ก่อนนะคะ เส้นที่สามก็อยู่ถัดเส้นที่สองเลยตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ บิดปลายริบบิ้นกลับมาลักษณะนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้สอดถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้เลย ก็ดึงรวมไว้ก่อนค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม ทำถัดกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ บิดปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ บิดปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้พับริบบิ้นนะคะ อ้อมไปด้านหลังนะคะ พับไปด้านหลังลักษณะนี้ บิดปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ สอด เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปนะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นลงมา สอดด้านในนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่แปดนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ บิดปลายริบบิ้นลงมา สอดด้านในค่ะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านในตรงนี้ ตรงนี้เราก็จับกลีบเขาให้ซ้อนกันนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงกลีบนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ เพื่อนๆค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็จับตะแคงลักษณะนี้นะคะ นิ้วโป้งจับตรงนี้เบาๆนะคะ แบบนี้ เราจะเริ่มทำเส้นตรงนี้ค่ะ เราจะจับลักษณะนี้นะคะ พับริบบิ้นขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วพับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วสอดตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ ตรงตรงหน้าเส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดริบบิ้นตรงนี้ลง ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไป เส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นขึ้นมา ลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วสอดช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบตรงนี้ นิ้วชี้ดันตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามตรงนี้ เพื่อนๆก็ พับริบบิ้นขึ้นมา ลักษณะนี้ค่ะ จับตะแคงนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงกลีบขึ้นมา ใช้นิ้วชี้เรากดตรงนี้ไว้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงกลีบนะคะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้เพื่อนๆก็จับแบบนี้ พับริบบิ้นขึ้นมา พับปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องตรงนี้ เพื่อนก็ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงด้านล่างนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นขึ้นมานะคะ พับปลายริบบิ้นลง สอดตรงนี้ ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบนะคะ ตรงนี้ ดันเส้นตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดตรงนี้ ใช้นิ้วชี้ดันตรงนี้แล้วก็ดึงกลีบนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นขึ้นมา พับปลายริบบิ้นลง สอดนะคะ ตรงนี้ ใช้นิ้วชี้ดันกลีบตรงนี้ ดันเส้นริบบิ้นตรงนี้ลง แล้วเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นขึ้นมา พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เขาจะสอดยากนิดนึงนะคะ เขาจะอยู่ด้านในของกลีบแรกนะคะ ตรงนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสอดยากเพื่อนๆก็ดันกลีบที่หนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ ดันกลีบที่หนึ่งขึ้นมาให้กว้างๆนิดนึงค่ะ ให้หลวมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเส้นที่แปดนะคะ พับริบบิ้นแล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมา สอดใต้ด้านในนะคะ ด้านในของกลีบแรกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ เส้นที่แปดก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ ถ้าดึงยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วชี้แล้วดัน ริบบิ้นตรงนี้แล้วก็ดึงกลีบนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นก็ดึงกลีบที่หนึ่งลงมานะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดูจัดกลีบเขาให้เท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าดึงแน่นไปเพื่อนๆก็ดันเขาขึ้นมาได้นะคะ ใช้แหนบดันหรือจะใช้นิ้วมือเราดันขึ้นมานะคะ ดูกลีบให้เท่ากันค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็พับลักษณะนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย ช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เขาจะดึงยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดึงขึ้นมานะคะ รีดตรงนี้เบาๆนะคะ แบบนี้ พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งแปดเส้นนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดึงนะคะ พับนะคะ แล้วก็สอด แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นส่วนเกินได้เลยค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ระวังโดนกลีบด้านในด้วยนะคะ ตัดออกนะคะ ทั้งแปดเส้นเลย เราก็จะได้ดอกไม้นะคะ แบบสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญที่หลังเพื่อนๆก็จับลักษณะนี้ค่ะ แล้วนำเหรียญมาวางนะคะ ใช้แหนบช่วยดันเหรียญลงไปนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าให้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้ ส่วนเกสรนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่มีลูกปัดก็จะใช้อย่างอื่นตกแต่งก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ติดก็ได้นะคะ เกสรนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ตกแต่งตามชอบนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ลูกปัดสีทองนะคะ ใช้แหนบจับนะคะ แบบนี้ แล้วก็ยิงกาวร้อนนะคะ ให้เพื่อนๆยิงกาวร้อนนิดนึงค่ะ ยิงกาวร้อนแล้วก็ให้เพื่อนๆวางให้ตรงกลางนะคะ วางลูกปัดให้ตรงกลางค่ะ แล้วก็จะได้ดอกไม้นะคะ แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ